วันนี้ผมขอเลื่อนการลงคลิปปืนที่ GM แจกแบบให้เล่นฟรีผมก็ยังลงไม่ครบเลยนะ ผมมาลงตัวละครใหม่กับ patch ใหม่ก่อนนะครับผม นี่นะครับผมอิกนิสเพลิงมายาเป็นทีมรุกนะครับผม มันสามารถสร้างม่านไฟยาว 10 เมตรนะครับผมเป็นเวลา 8 วิสูงสุดคือ 15 เมตรนะครับผม นี่เลยนะตอนกดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นสีฟ้าๆแล้วเพลิงก็จะขึ้นมานะเราเข้าไปอยู่ด้านในได้ด้วย เข้าไปหลบเข้าไปพันยาได้ด้วยนะครับผมศัตรูยิงเราก็จะไม่โดนนะ เป็นตัวละครที่ผมยังหาประโยชน์ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นตัวละครใหม่นะก็จะมีประมาณนี้นะทำลาย ice wall ทำลายแบบเผาศัตรูแล้วก็เข้าไปอยู่ด้านในศัตรูยิงไม่โดนไปจุกด้านในได้ด้วยนะครับผมแล้วมันยังมีตัวละครที่อัปเดตปรับปรุง skill ด้วยนะครับผมก็คือโจเซฟกับนิกิตานะครับผมก็เป็น skill ใหม่นั่นเองแบบเปลี่ยนใหม่เลยนะแล้วมันยังมี skill กดใช้ skill ที่ 2 ด้วยนะผมเหมือนการลง 4-4 นะครับผมก็คือมี skill กดใช้ 2 อันนั่นเองนะ ให้เราไปซื้อที่ตู้ของนะครับผมก็คือมันจะได้ skill มาเป็น chrono นะผมกับแสดงตำแหน่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมมาถึง skill นิกิตากันบ้างนะผมก็คือความเร็ว reload เพิ่มขึ้น 20% นะครับผมทุกครั้งที่โจมตีเป้าหมายเราจะตัดเลือด 30% เป็นเวลา 10 วินะครับผมโจเซฟนะครับผม skill ก่อกวนจะไม่มีผลอะไรเลยนะ ลดความเร็วถูก mark ห้ามใช้ skill นะครับผมและได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 10% เป็นเวลา 5 วินาที cooldown 60 วินะครับผมก็คือ skill โดรน skill ต่างๆนะครับผมที่ใช้กับตัวเรานะ มันจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับผม ลงวงฟ้าเลย มีในแผนที่2ตัวนะ ได้มาก่อนปืนอะไรวะ จำชื่อปืนไม่ได้นะปืนนี้ แพ็คเกอร์โดน โอ้โห ดอกละ62เลยเหรอ แรงเหมือนกันนะเนี่ย ลงมา2ตัวนะ เหลืออีก1ตัว โอ้โห เห็นไหมทุกคน skill ของโจเซฟ มาถึงก็ได้ใช้ skill เลยว่ะ โดรนบินมาใส่ผมเมื่อกี้ไม่เป็นผลอะไรเลยนะ เฮ้ย ถือว่าปรับใหม่ได้ดีเลย ด้านบน ด้านล่างก็มีว่ะ สวย
Double kill.
แล้วผมกดใช้พัดโอ้ ใจเย็นโอ้โหเกือบตาย มีอีกตัวนะ ยังไง เจาะเลย สองตัว สวย มาดิ
Triple kill.
ขึ้นมาดิ ยังตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ไปไหนละ โดน สวย
Quadra kill.
ทุกคนเห็นไหม เราสามารถวิ่งเข้าไปจุกใน ไฟของเราได้นะ คือศัตรูก็ยิงล็อกเป้าไม่ได้ด้วยนะ ทุกคนเห็นแท่นด้านหน้าไหม สีทองทองอ่ะ มันจะเป็นแท่นเหรียญ200 เหรียญเว้ย การเก็บครั้งหนึ่ง เดี๋ยวซ้ายมือมี เราจะได้ครั้งละ200 เหรียญนะ ไม่โผล่มาวะ มีระเบิด สวย คิวที่5มา แพทใหม่เว้ย ขอแบบโชว์ตึงหน่อย อ้าว มีเสียงปืนด้านหน้า เอาโดนไปดิ สวย
Unstoppable.
มี2ตัวว่ะ ยิงกันไปก่อนเลย สวย
Rampage.
เหลือตัวเดียว เรียบร้อย เดี๋ยวเลือดผมเกือบตายอ่ะ เหลือ10 กว่าเอง ตอนนี้เหลือ21คนแล้วนะ ศพเกลื่อนนะบอกเลย จะมีตัวอีก โดนรุมว่ะ ถอยก่อนเลย เอาไปก่อน1 เมตร โหแล้ว3ตัวเลยเหรอ มาดิ
Killing spree.
สวย นี่พันยาในวงไฟ ใจเย็น โอ้โห มาดิ
Team Wipeout.
ด้านหลังก็มี เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อุ้ย อ้อมเลยอ้อมเลย สวยดูดิ จุในเพลิงมายา เฮ้ย ตึงเหมือนกันนะเนี่ย skill นี้ ตัวละครใหม่ อิกนิส วงอยู่ทางนู้นนะเราเข้าวงกันดีกว่า อ้าว ไอ้หนุ่ม เรียบร้อยโดน เหลือ8คนสุดท้ายแล้วนะตอนนี้9คน มาดิ ตัวละครใหม่เก็บไป13คิวอ่ะ อิกนิส เพลิงมายา แล้วเสียงปืนด้านหน้า เรียบร้อย headshot หัวแตก หัวแตกไปดิ มีเสียง น่าจะอยู่ด้านบนนะ มีอีก มาดิ อ้าว เรียบร้อย โอ้โหทำไมเกมนี้ผมตึงจังวะเฮ้ย เก็บหมดตี้ไม่สนรู้ใครยิงหมดนะ
Okay.
อีกนิดเพลิงมายาของพี่ทำไมมันตึงจังวะวันนี้19คิวอ่ะ แต่ตอนนี้เหลือตัวเดียวอยู่ด้านหน้า เรียบร้อยบอกเลยอะเสร็จ ไม่รอด เรียบร้อย ชิลเกิน โอ้โห20 kill ครับผมเกมนี้ บวกไป 48 นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม นี่ 20 kill damage 8,500